โอ๊ย
<laughs> ยิงไปสองตัว
มันเป็นน้ำพริกปูหนึ่งนะคะแล้วก็ถ่ายไปแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้ถ่ายนี่ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะได้น้องปูแล้วเฮ้ยคือหาปูมา
เดี๋ยวจงสวัสดีครับวันนี้ ผมจะพาพี่ๆมายิงปลาอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เบบี้พายกง นะคะวันนี้มายิงปลาค่ะตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะคะไปค่ะเดี๋ยวไปรวยกันเลยค่ะพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปของหนูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยค่ะมาตอนนี้หนูมาถึงที่แม่น้ำแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะเดินลงไปที่แม่น้ำค่ะ วันนี้ก็มากับหลานเหมือนเดิมนะคะไปค่ะไปรวยกันอีกหนึ่งคลิปค่ะ วันนี้ใส่เสื้อมงด้วยนะคะมีพี่ๆหลายๆคนเริ่มถามเข้ามาว่าหนูเป็นชนเผ่าอะไรนะคะคือหนูจะบอกว่าหนูเป็นชนเผ่ามงนะคะดูจากเสื้อนี้ คือหลายคลิปมากนะคะที่มีคนถามเข้ามาแต่ว่าหนูยังไม่ว่างมาตอบนะคะหนูเป็นคนมงค่ะเป็นชนเผ่ามงค่ะสาวมงฝากติดตามด้วยนะคะไปค่ะไปลุยกัน นี่ค่ะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ นี่ วันนี้มากันสี่คนนะคะพี่ๆไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยค่ะนี่คือหนูจะบอกว่าหนูเป็นคนที่แบบชอบธรรมชาติมากๆเลยนะคะนี่ สวยค่ะ ตรงนี้เป็นไร่ส้มนะคะชาวบ้านที่นี่ก็จะทำการแบบปลูกเป็นไม้ยืนต้นหรือว่าผลไม้นะคะ นี่ค่ะตอนนี้มาถึงที่แม่น้ำแล้วนะคะด้านหลังก็คือแม่น้ำสายเดิมเลยค่ะคือพวกหนูมาตอนนี้นะคะมาถึงแม่น้ำแล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่ๆได้ดูบรรยากาศกันนะคะไปค่ะไปเลยกัน ได้ปลาแล้วเหรอย้อนมานี่สิ เดี๋ยวไปเอาปลากัน อ๋อปลากล้วยเหรอ นี่ค่ะหนูจะให้ดู นี่ นี่ค่ะได้น้องปลาแล้วนะคะได้ปลากล้วยแล้วค่ะเฮ้ยเสียงน่าจะดังนะคะแม่เสียงน้ำน่าจะดังน่าจะไม่ค่อยได้ยินค่ะ ไปเดี๋ยวเอาปลาไปเก็บกันค่ะ ก็จะเป็นหลานนะคะวันนี้มากับหลานเหมือนกันค่ะไปเดี๋ยวหนูจะพาไปดูหลานยิงคือหนูจะบอกว่าหลานตัวเล็กอ่ะหากินหมานมากนะคะนี่ มาเหมือนเดิมค่ะพี่ๆคนไหนที่อยากจะ support นะคะหนูฝากเป็นการกดไลค์ให้นะคะแล้วก็กด subscribe ให้หนูค่ะนี่ ยิงได้ไหม ไม่ได้ ตอนนี้ยิงปูได้แล้ว อืม นี่ค่ะเอาปูมาไว้ตรงนี้เมื่อกี้ก็จับปลาได้แล้วค่ะ ไปไปลุยกันค่ะ สู้ๆ คือแบบ มีหลายๆคนนะคะ บอกหนูว่าคือปลาซื้อกินก็ได้แต่หนูจะบอกว่า คืออรรถรสมันไม่เหมือนกันค่ะพี่ๆคือหนูจะบอกว่า ยิงปลาคือได้ทั้งความสนุกแล้วก็แบบ ได้ใช้ชีวิตของคนชนเผ่าจริงๆนะคะนี่ เฮ้ยมีปลาว่ายเนี่ย นี่ค่ะน้องยิงปลาได้แล้ว อันนี้เป็นปลากล้วยใช่ไหม
อืม
นี่ เฮ้ยน้องยิงเก่งอ่ะเนี่ยค่ะได้ปลากล้วยแล้ว คือ นี่ค่ะนี่คือการยิงปลาค่ะพี่ๆเราจะต้องดำลงไปเลยนะคะแล้วก็ยิง อุปกรณ์ก็ถ้าเป็นเหล็กที่ใช้ยิงก็จะทำมาจากร่มนะกล้วยที่นี่เยอะมากนะคะโซนตรงนี้แต่ว่าไม่ได้จับกันง่ายๆนะคะพี่ๆถ้าเราแบบ เฮ้ยนี่ไงได้แล้วปลากล้วย เฮ้ยปลากล้วยปลาลายเสือค่ะนี่ ราคาดีมากค่ะคือหนูจะบอกว่าไม่ได้จับกันง่ายๆคือน้องลื่นด้วยนะคะคือแบบจะจับน้องทีนึงคือเป็นงานยากอยู่พอสมควรค่ะไป นี่ นี่ค่ะหลานตัวน้อย วันนี้ยังไม่ได้งานสักตัวนะคะกำลังพยายามอยู่ค่ะรวยค่ะ นี่ ป้อโดนไหม ไหน
โอ้โห ขาขาจะโดน
ไม่โดนค่ะ ยิงจะจอหนึ่งทีปั้งไม่โดนนะคะนี่ เดี๋ยวมาลุ้นหลานคนนั้นว่าจะโดนยิงไหมนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศยิงปลาของวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะโอ้โหพี่บอกว่าจะสนุกมากนี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูหลานนี่ นี่นะคะไป คือต้องขึ้นตามแม่น้ำไปแล้วนะคะเอารถไปจอดไว้ตรงนู้นค่ะแล้วก็เดินตามแม่น้ำมายิงขึ้นนะคะไปไปเลยกันตอนนี้ก็เริ่มได้ปลาแล้วค่ะเฮ้ยคือจะบอกว่าสนุกมากๆเลยนะคะแล้วก็ปืนก็เป็นปืนกระบอกที่พวกหนูทำขึ้นมาเองแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะไป นี่ค่ะใต้ต้นไม้ต้นนี้คือหนูจะบอกว่าปลาเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าต้องใช้ไฟนะคะสิ่งที่ต้องเตรียมมาอีกหนึ่งอย่างคือไฟฉายนะคะพี่ๆต้องใช้ไฟส่องเข้าส่องเข้าไปแล้วก็ยิงค่ะไปเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ปลาจากใต้ต้นไม้ต้นนี้ไหมนะคะนี่ คือสนุกมากค่ะคือหนูอ่ะแบบลงไปแล้วก็ไม่มีคนถือกล้องถ่ายให้คือหนูถ่ายหนูก็ไม่ได้ลงน้ำเยอะค่ะพี่ๆแต่หนูจะบอกว่าสนุกเลย เออนี่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าวันนี้ได้อะไรบ้างแล้วนะคะนี่อยู่ในนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวหนูจะให้ดูวันนี้จะได้เป็นปลากล้วยสักส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่เลยนี่ค่ะได้ปลากล้วยส่วนใหญ่นี่ค่ะปลากล้วยก็คือปลาลายเสือนะคะหรือเรียกอีกหนึ่งอย่างก็คือปลาลายเสือหนูจะบอกว่าปลากล้วยอะค่ะเวลาวิทน้ำนะคะพี่ๆคือเราวิทน้ำหมดแล้วเราจับบางครั้งก็ยังจับไม่ได้เพราะว่าน้องจะมีลักษณะตัวที่ลื่นมากค่ะคล้ายๆปลาไหลและหนูจะบอกว่าวันนี้ยิงได้ปลากล้วยคือดีใจมากเพราะว่าหนูคือหนูแบบไปยิงปลาบ่อยมากแต่หนูคือเพราะหนูยิงไม่โดนปลากล้วยเลยนะคะแต่วันนี้มาโชคดีมากเลยค่ะยิงได้ปลากล้วยอย่างเดียวเลยนี่ แล้วก็ไซส์น้องอะค่ะ ไม่ได้ใหญ่ไปมากกว่านี้นะคะ มากสุดก็ประมาณนี้ค่ะ นิ้วชี้หรือว่านิ้วโป้งก็ได้ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่ไปเยอะกว่านี้นะคะ นี่ค่ะปลากล้วยโอ้โห คือแบบ ตื่นเต้นมากเลยวันนี้เจอปลากล้วยคือน้องแบบสุดมากค่ะ นี่ค่ะ เด็กน้อยยิงปลาได้แล้วนะคะ สนุกเลยค่ะ คือการยิงปลาถ้าเรายิงโดนปลาปุ๊บนะคะ จะยิ่งสนุกเข้าไปเลยค่ะ แล้วจะทำให้มีแบบ กระตือรือร้น แล้วก็มีกระจิกกระใจที่จะยิงปลาต่อนะคะ น้องก็ยิงได้แล้วมา ทำให้พี่ เฮ้ยทำไมยิงได้แต่ปลากล้วยอะวันเนี้ย
เยอะ
นี่ค่ะ วันนี้ยิงได้ปลากล้วยแบบ ติดต่อกันเลยอ่ะ คือปลากล้วยเป็นปลาที่หายากมากนะคะ เพราะว่าน้องจะนี่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปหาไปเก็บปลา
เฮ้ยตัวแล้ว
นี่ค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มได้แล้วนะคะ ได้เป็นปลา สร้อยนะคะ นี่ค่ะ ได้เป็นปลาสร้อยมาปลาโปนแล้วค่ะ ไป นี่ เดี๋ยวเอาไว้ดู นี่ค่ะ เพิ่งมายังไม่ถึงยี่สิบนาทีได้เยอะแล้วนะคะ ก็เริ่มเยอะเรื่อยๆแล้วค่ะ
ไหน
นี่ค่ะ
เออ
นี่ยิงปูได้แล้ว
แล้วเอาดิ
ไปเดี๋ยวหนูจะปูไปดูค่ะ พาไปดู นี่ น้องปู นี่ ตอนนี้เด็กน้อยหนาวแล้วนะคะ
เอาเอาเอาไปแชร์ให้ปอ
เด็กน้อยหนาว เด็กน้อยก็จะไม่ลงน้ำแล้วค่ะ ตัวเริ่มสั่นแล้วนะคะ มีปลาไหมพี่อยากยิงบ้างอ่ะ มองไม่เห็นหรือเปล่า ปูหนีบอ่ะ <laughs> นี่ค่ะ ได้น้องปูอีกแล้ว เฮ้ย คือหาปูหมานมากเลยค่ะ
จับข้างหลังอ่ะเออ
นี่ค่ะ ได้น้องปูอีกแล้ว ขนาดยังไม่มืดนะเนี่ย หาปูได้แล้วอ่ะ คือที่นี่ปูเยอะมากค่ะ
เอาไฟไหมปอก็ไม่เห็นอ่ะ
ปูคือแบบเยอะเลยอ่ะ เธอพวกเราไม่ได้หักเอของปูแล้วก็ปูก็อยู่กับปลาด้วยนะ ไหนย่าเอามาให้พี่หน่อย
จ้าสนใจมาขอตามนอกเขาพอดี
หรอ ต้องยกหินออกเหรอ เออถ้าพี่สมมติจะมาจับเรื่องเดียวกูบอก บรรยากาศตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วนะคะ คือในกล้องอ่ะจับได้ภาพยังไม่ค่อยมืดนะคะ แต่จริงๆคือตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะคะ ตะวันตกดินไปแล้วค่ะ นี่ ค่ะตอนนี้ ตะวันตกดินไปแล้วนะคะ ฟ้าเริ่มมืดแล้วค่ะ ก็ยังหาปลาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู น้องๆเขายิงกัน นี่ค่ะด้านหลัง นี่ค่ะ น้องหันมาด้วยอ่ะ น้องอยากเข้ากล้องพี่ละสิ ตอนนี้น้องหนาวน้องไม่ยิงแล้วนะคะ น้องบอกไปถึงที่น้ำอุ่น น้องจะยิงใหม่นะคะ นี่ บรรยากาศวันนี้ค่ะ นี่ค่ะนี่หนูจะให้ดู คือมีแม่น้ำแยกข้างหน้านะคะ แล้วมีแม่น้ำสายหนึ่งค่ะ พี่ๆคือหนูจะบอกว่าแม่น้ำสายนั้นอ่ะ อุ่นมากแบบเหมือนน้ำต้มเลยค่ะ อุ่นจริงๆ ได้เปล่า ได้ปูเหรอย่าไปใส่ปูแล้ว ได้ปูแล้ว ตอนนี้น้องหนาวไม่ไหวแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ มาค่ะพามาดูปลา นี่ ได้แล้วนะคะ นี่เป็นปลาสร้อยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู
เพื่อผมว่ามีปันยินห้ามเยอะ
<laughs> มีปลานิลห้านิ้วเลย
ใช่ที่นี่
เพื่อนเขาซื้อมาปล่อยหรือเปล่า
ที่รู้ เพื่อของผมที่บอกให้ผมไปยิงกลับมา
อ๋อ มาดูปลากล้วยชัดๆ นี่ค่ะ ยิงได้แล้ว หากินหมานมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
ได้เยอะไม่เท่ากันนะ
นี่ค่ะ
อุ้ยกูไม่ใส่ มันเอา
ใช้มากูอยู่นะ
ได้ปลาแล้ว
ไม่
ได้ปูอีกแล้วนะคะ หาปูแล้วก็หาปลาสนุกมากค่ะคลิปนี้ คือหนูไม่รู้ว่าจะเอาไปทำเมนูอะไรกินแล้วนะคะพี่ๆแต่หนูขยันหามากนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าน้องจะยิงปลาตัวนี้ออกมาได้ไหมนะคะ เพราะว่ามีปลาอยู่ข้างใน
ยังมีอยู่
หนึ่ง
ออกหรือยัง
ตัวนะคะ ยังมีอยู่หรือเปล่า
หายแล้วนะ
ออกแล้วใช่ไหม
ออกแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะเบฟเป็ดตัว
ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะคะ
เอาไปใส่ที่
เนี่ยค่ะมาดูว่าน้องจะยิงอะไรนะคะ
ไม่นั้นเละๆพวกมันช่างเลย
น่าจะจับปู
เป็นฝั่งยุ่งเยอะ
เนี่ยค่ะน้องจับปูนี่ไง
อ่า
เรียบร้อยค่ะเก่งมาก
เลย
เอาไว้ตรงที่ย่า
เราเป็นน้อง
จับปูได้แล้วนะคะ
โอ้โอ้โอ้
ไหนพี่ขอถ่ายข้างในหน่อยว่าเยอะยัง อืม น้อยอยู่ค่ะ ตอนนี้เพิ่งมาเองยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยย่า
เออเออ
เมื่อกี้หนูบอกว่าที่นี่จะมีแยกน้ำอุ่นใช่ไหมคะหนูมาถึงแล้วค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนี่ค่ะจะมีแม่น้ำสองสายนะคะสายที่หลานต้นหลานคนนี้กำลังไปคืออุ่นมากค่ะพี่ๆอุ่นเหมือนน้ำที่เราต้มเลยค่ะแล้วก็กำลังจะเดือดก็ไม่เดือดประมาณนั้นค่ะ นี่ คือแม่น้ำสองสายเนี้ย แม่น้ำสายนี้อุ่นมากค่ะหนูบอกเลยอุ่นแบบอุ่นเลยอะค่ะ ถ้าได้แช่ในแม่น้ำสายนี้คือไม่อยากจะออกตัวเลยนะคะคือมันอุ่นใจเลยค่ะ นี่ค่ะน้องบอกว่าน้องจะยิงปลากล้วยนะคะ เอาแล้วนะคะไปดูว่าได้ไหมอุ้ยได้ด้วยค่ะ ได้ปลากล้วยจริงๆมาให้พี่
ปลากล้วย
นี่ค่ะ นี่น้องยิงได้ปลากล้วยจริงๆด้วยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ มาเอาถังมาหน่อยจ้ะ นี่ค่ะ นี่เริ่มหนาวแล้วสั่น โอ้ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งจะหนึ่งทุ่มแล้วค่ะนี่ข้างหลังยิงปลากันสนุกมากค่ะปะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันดีกว่า นี่ค่ะ วันนี้พกโซลาร์เซลล์มาด้วยนะคะเอามาสองค่ะเพราะว่ากลางคืนคือเวลาจะยิงปลาเราจะต้องมองเห็นนะคะแต่กลางคืนน้องจะนอนนิ่งมากค่ะนี่ บรรยากาศของวันนี้ค่ะ โอ้ยตอนนี้แบบแสงพระอาทิตย์เดี๋ยวหนูจะพลิกละหนูจะแพนกล้องให้ดูนะคะนี่ค่ะตอนนี้แสงอาทิตย์จะมืดไปแล้วนะคะจะดับลงแล้วนะคะนี่ นี่ก็เป็นลานค่ะโอ้ยแม่น้ำ แล้วก็นี่ค่ะ
นี่วะ
คือโซลาร์เซลล์มันจมน้ำไม่ได้นะคะพี่ๆก็เลยแบบจะต้องระวังมือด้วยนะคะไม่คือเอาให้น้องถ้าเราเอาจมลงไปเดี๋ยวจะใช้งานไม่ได้นะคะเอาโซลาร์เซลล์จากที่บ้านมาค่ะเดี๋ยวมาดูว่าจะเอาปลาตรงนั้นออกมาได้ไหมนะคะ นี่ไปชมพร้อมกันค่ะ
คนดูเหรอ
ตอนนี้ปลานอนนิ่งแล้วนะคะก็จะง่ายต่อการที่เราจะ
อุ้ย
เล็งน้องแล้วก็ยิงน้องนะคะ
เดี๋ยวตาได้ดิ
เดี๋ยวมาดูว่าจะเอาปลาออกมาได้ไหม
ฉันรู้ละ
ได้หรือเปล่า นี่ได้แล้วเหรอ
ยังตายเนาะ
มันสนุกอ่ะ
ใครยิงอ่ะ เธอยิงเหรอ
ยิงให้โดน ยิงให้โดนเต็มมาสลบไปแล้ว
อ๋อ ใต้นั้นปลาเยอะไหมอ่ะ
เหรอ
ใต้นี้ปลาเยอะไหม
ไม่มี ลอยไปหาไอ้ฝอย
นี่ค่ะได้ปลาแล้วโอ้ยเก่ง
ทีแรกลอยลอยอยู่ ก็หายไปไหน
ไปเป็นพวกเราไปสายไหนต่อ สายนี้เหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่สายนี้เหรอ
น้องออกไปเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวอากาศไม่ได้เข้าเข้า
เฮ้ยแล้วสายนี้พวกเราจะไปโผล่ที่ไหนวะ
ข้างบนที่ว่านะเราสองคนขับมอเตอร์ไซค์ลง แต่พอแล้วเราเปิดอยู่นะนี่
ยังว่าเดี๋ยวหารปลาวะ เอาใครเสร็จสะพายอันนี้วะเอาเสร็จสะพายดิ
ใส่หัวเลยอะ ใส่หัวเลย
อันนี้
น้ำไหลเชี่ยวมันก็เลยไม่เห็น
อันนี้น้ำไหลเชี่ยวเกินไม่เห็นปลาเนาะ ไม่ทันได้ยิงเลยอ่ะ
<laughs> ลิงอะไรขนาดนั้น
จับแม่งเลยดีกว่า เนี่ยมันมานี่แล้วอ่ะ โอ้ยทำไมอันนี้มันมันยิงไม่ตายวะ อันนี้ยิงไม่ค่อยตายเลย
เอาอันนี้ไหมล่ะ โอ้วิ่งไปข้างซ้ายแล้วข้างซ้ายเออข้างในอ่ะ ยิง
ปุ้ง
ได้ไหม
อืมโดนละ
นี่โอ้ยเก่งอ่ะ
จับปลาจับตัวปลากัน
สุดยอดเลยใหญ่มากนี่ค่ะ นี่ ตัวใหญ่มาก นี่ค่ะ ตัวใหญ่เลย เก่งมากไปเลยในนี้ ในเยียนะสิ
มีไหม
โอ้ย
<laughs> ยิงเพียงแค่สองตัว
เก่งมาก นี่ค่ะยิงทีเดียวได้สองตัวนี่น้องไป นี่ไม่ เก่งมากเลยอ่ะเฮ้ยฉันไม่ต้องเหยียบน้ำแล้วไปทีนี้
เห็นตัวใหญ่มีตัวใหญ่ได้สองตัว
หมดแล้วไม่มีแล้ว
เก่งมาก มีอยู่
<laughs>
ยังเหลืออีกแต่น้ำส่วน
เออใช่น้ำขุ่น เมื่อกี้พี่เห็นปลากล้วยพี่ยิงไม่โดน
สองตรงนี้ใหม่อ่ะที่หินเนี่ยปอ ที่ขา
ใช่มันอยู่ในนี้ด้วย จำไม่ได้แล้วหมอนรงค์ฤทธิ์เปิดกี่โมงวะ
วันเสาร์เปิดเที่ยง
เปิดพรุ่งนี้เช้าถึงเที่ยงใช่ไหม
ยิงปัง
ได้แล้วเหรอ เดี๋ยวพวกเราไปยิงบ่อที่เยอะๆตรงนั้นน่ะ ที่ตอนนั้นไอ้สาวยิง
ป่ะปอเดี๋ยววันหลังค่อยมายิงต่อตรงเนี้ย นั่นนั่นน่ะ ปลาลอยไปนู่นอ่ะ
นี่ตายอยู่ตรงนี้
นี่นี่นี่
ปลาอันหนึ่ง
อ่ะเธอยิง
น่าจะ
ข้างบนเนี่ย
ย่าถือดิ
ยะส่องให้หน่อย ยะจะไปจับมัน
โอ๊ย ไม่
ยิง กด
โดนละโดนละ
โดนแล้วเหรอ ไหน
<laughs>
โอ้ย
ย่าเดี๋ยวน้ำคุณเอง
ยา
<laughs> นั่นน่ะลอยตรงนั้นอ่ะปลา
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวจะยิง ให้ยาส่งให้ยาช่วยส่งให้หน่อย แน่ยาไม่ส่งอาจจะสิ
บ้า
ก็อย่าทำน้ำขุ่นนะ
ได้แล้วน่ะ ยาวปะ
มามาพี่เอา อย่าทำน้ำขุ่นนะ อ่ะนี่นี่ทางอยู่นะ
จะลอยหนีน่ะ ล่อหน้าล่อตาขนาดนี้ถ้ายังยิงไม่ได้นะ
อันนี้จะมือใส่ยากใช่ไหม
กดอ่ะ
ไปแล้ววิ่งดีเลย
ยังรออยู่นะยังรอ
เลยยิ่ง
<laughs> ยิ้มให้อยู่ใช่ไหม โอ้ไปแล้วนะ
โอ้โห
<laughs> ยิ้มแล้วก็ไปแล้ว
ไหนเอาให้หน่อยยิงตัวนี้ดูสิ
ยิง ป๊อก
ตัวที่เขียว
เออโดนละ
โดนแล้วเหรอ นี่ไง <laughs> ได้แล้วตัวน้อยเดียว โดนเหมือนกัน <laughs> นี่นี่จะยิงตัวนี้อยู่อยู่เฉยๆนะ
เออเออ
เออเรื่องตัวลูก
ยังอยู่ไหมน่ะ
ยังอยู่
ยังอยู่อยู่นะ
เย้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  ตัวชุบเขียว
อย่าเพิ่งปออย่าเพิ่ง โอ้ปลากล้วยนี่หว่านะ
เอ่อ เอ่อ
ไปแล้ว นี่ตอนนี้ก็เยอะอยู่นะ
น่าเลย
นะ โอ้นั่นไง
ซ้ายนี่
นะ ก็เอานั้นมาช้อนอ่ะ
นี่นี่ตัวนี้ก็มี ข้างหน้า
ตัวนี้เหรอ โอเคถือดิ มันขยับเร็วอ่ะ
ตัวที่ลอยลอยข้างบนซ้ายนู่นอ่ะ
ไม่ยิงตัวนี้ตัวนี้
ยิง กด
ไม่ไม่เห็นปลาแล้วเหรอ
นั่นไงก็อยู่ตรงที่เดิมเลย ยิง
ว่าตัวนี้ตัวใหญ่เนาะ
อืม นั่นไปบนนั่นแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนว่า
นั่นไปนี่โน่นแล้ว <laughs> ไม่ทันละ
มาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูปลาของวันนี้กันว่าหาได้เยอะแค่ไหนคือวันนี้ไปประมาณแค่ชั่วโมงกว่านิดๆนะคะ เพราะว่า ด้วยความที่น้องหนาวแล้วก็เลยกลับมาบ้านแล้วนะคะ มาเดี๋ยวมาดูมาค่ะ มาดู เนี่ยวันนี้คือจะบอกว่ายิงได้ปลากล้วยเยอะมากค่ะพี่ๆ คือปลากล้วยอ่ะปกติอ่ะถ้าเราไม่กั้นน้ำหรือว่าวิดน้ำนะคะ เป็นอะไรที่จับยากมาก เพราะว่าน้องจะมีลักษณะที่ลื่นลื่นมากๆใช่ไหมคะ อันนี้คือใช้ปืนที่ทำเองจากมือยิงทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนตัวเนี้ยไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไร แต่ก็อยู่ในตระกูลของปลากล้วยเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ชื่อน้องนะคะ คือจะบอกว่าลื่นมากใช้ปืนยิงทั้งหมดนะคะ นี่ แล้ววันนี้ก็จะได้แค่นี้ค่ะ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีปลาสร้อยนะคะ ติดมานิดหน่อยนะคะ คือตอนนี้ก็เริ่มดึกแล้วนะคะ ประมาณสองทุ่มจะสามทุ่มแล้วก็ยังจะไม่ทำกินนะคะ จะเก็บไว้ทำกินพรุ่งนี้ตอนเช้า ซึ่งไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะทำเมนูอะไรกันนะคะ ไป นี่ ขอโชว์หน่อยค่ะ นี่ คือ คือเป็น คือตั้งแต่หนูหาปลามา น่าจะเป็นครั้งที่หนูภูมิใจที่สุดแล้ว เพราะว่า คือด้วยความที่ได้ปลากล้วยเยอะมากวันนี้ ปกติยิงไม่ได้ไงคะ แต่วันนี้คือไปแม่น้ำอีหนึ่งสายอ่ะ คือมีปลากล้วยเยอะมาก แต่ก็ยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะเมนูวันนี้จะทำเป็นน้ำพริกปูหนึ่งนะคะ แล้วก็จะทำเป็นแอบปลากับทอดปลานะคะ มีของเมื่อวานนะคะ กับวันนี้ทำเป็นมื้อเดียวเลย เพราะว่าเมื่อเช้าไปหาหมอมานะคะ มาเดี๋ยวจะพามาชมว่าวันนี้อาหารจะเป็นยังไงน่ากินไหมนะคะ ส่วนผสมก็จะมีมะเขือเทศนะคะ มีมะเขือเทศแล้วก็นี่ค่ะผักชีใบเลื่อยหรือว่าผักชีฝรั่งนะคะ หั่นซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาผสมโคเลโคเลให้กับปลาแล้วก็จะเอาไปแอบนะคะ นี่ นี่ค่ะ จะเป็นปลากล้วยกับปลาสร้อยเหมือนกันค่ะ
ลานี ลานีเดอ
แล้วก็เอามา อันนี้จะเอาไปแอบนะคะ ส่วนตรงนี้จะเอาไปทอดค่ะ
ถ้าเราไปซื้อ
เพราะว่าตัวใหญ่
ถ้าเราไปซื้อปลาที่จะตายมา
แอบก็คือจะสุกยากนะคะ เดี๋ยวมาดูท้ายคลิปค่ะว่าเมนูวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ
ที่เราเอาตัวตายแล้วก็
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะน่าอีทแค่ไหน น่ากินแค่ไหนค่ะ ไปไปลุยกันเลย มาค่ะ ตอนนี้ทำแอบปลาแอบปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเดี๋ยวหนูจะพามาเปิดดูว่าเมนูข้างด้านในเป็นยังไงนะคะ นี่มีแอบเปิดไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายนี่ เนี่ยค่ะโอ้ยอันนี้คือน้องปลากล้วยนะคะ นี่มีก้านปูด้วยนะคะ แล้วก็มีปลาสร้อย ส่วนผสมก็จะมีหลักๆก็จะเป็น ปลาแล้วก็ผักกูดนะคะ แล้วก็ใส่ <coughs> มะเขือเทศนิดหน่อยนะคะ อันนี้คือเมนูที่วันนี้ไปยิงกับน้องๆ แล้วก็ไปหากันมานะคะ ก็ มาท้ายคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลากันตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะไปกินข้าวแล้ว พี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปของหนูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ คอมเมนต์อะไรมาคุยกันได้นะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย